สวัสดีครับน้องๆก็วันนี้เนี่ยเรามาถามว่าเรามาทำอะไรกัน นะครับ ก็คือว่าวันนี้เนี่ย มีโอกาสที่จะมาเยี่ยมเยียนห้องนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องพักของพี่ นะครับที่ พี่อยู่นะครับที่ธรรมศาสตร์รังสิต นะครับ ก็เนี่ยครับสภาพห้องข้างหลังก็จะมีตู้มีหนังสือชั้นวางถือว่าใช้ได้ นะครับผมแต่ว่าที่เราจะมา พูดคุยมาเจอกันในวันนี้นะครับ เราไม่ได้มาพูดถึงเรื่องห้อง นะครับ แต่ว่าเราจะมาคุยกันเรื่องถึงว่าการสอบตรง นะครับนะที่น้องๆหลายคนเนี่ยใฝ่ฝันนะครับ อยากจะเข้ามาเรียนในคณะ นิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ถามว่าการสอบยากไหม นะการสอบยากไหม พี่พูดเลยว่ามันไม่ยาก และมันก็ไม่ง่ายนะครับ มันไม่ยากแล้วก็มันก็ไม่ง่ายเหมือนกัน ถามว่า อะไรที่จะทำให้เรา สามารถ สอบตรงติด สอบติดมีที่เรียน นะครับ หลายๆคนอาจจะมีทางเลือกปัจจุบันนี้มีหลายทางเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกดแพท นะหรือว่าใช้สอบตรง นะครับ หรือว่าจะใช้ ประมาณว่าเป็นของช้างเผือกโควต้าช้างเผือกนะครับ นักกีฬาเรียนดีอะไรเงี้ยนะครับ เป็นนักกีฬาอันนี้ระดับประเทศเลยนะครับนะต้องเป็นระดับประเทศเลยถึงจะใช้โควต้า นักกีฬาได้ แล้วก็ ในส่วนของ เรียนดีชนบทนะครับสำหรับว่าน้องๆต่างจังหวัดที่มี ประมาณว่ายากจนแต่ว่าเรียนดีนะครับ ก็สามารถจะใช้โควต้าส่วนนี้ได้ นะครับ ซึ่งก็รับจำนวนไม่ค่อยมากเท่าไหร่10 กว่าคน20 กว่าคนเลยประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของสอบตรงนะครับ ส่วนของสอบตรงแล้วก็พอทราบอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าส่วนของสอบตรงเนี่ยนะครับ ก็จะ รับ300 คน รับ300 คน นะครับ อันนี้คือส่วนใหญ่จะเป็นแต่ส่วนใหญ่แล้วจะรับเกินทุกปีนะอาจเป็น360 370บ้าง นะครับ ก็คือว่าคะแนนมันเท่ากันนะครับ ก็เลยตัดรับที่ประมาณนั้นนะครับ ส่วนแอดมิดก็รับ จำกัดที่200นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดปีที่แล้วนะครับผม ต่อมาน้องๆมักจะมีคำถามว่าพี่ครับสอบตรงธรรมศาสตร์จะมีแกดแพทเข้ามาด้วยไหม นะครับครับพี่ พี่อยากให้น้องสบายใจไว้เลยว่า ธรรมศาสตร์นะครับเพราะท่านอธิการบดีนะของท่านสุรพลนิติไกรพจน์เนี่ยได้บอกไว้แล้วว่า ถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับคุณสมบัติวิชาเนื้อหาอะไรจะมีการประกาศล่วงหน้าอย่างน้อย3ปี นะครับก็คือน้องๆจะรู้ล่วงหน้าอย่างน้อย3ปีว่า แกดแพทจะมาใช้ไหมฉะนั้นเนี่ยปีนี้2ปีต่อไปหรือปีข้างหน้าเนี่ยพี่รับรองว่า น่าจะใช้คุณสมบัติเดิมอยู่นะครับซึ่งมีเนื้อหาอะไรบ้างก็จะมีกฎหมาย มีกฎหมาย มี SAT นี่คือความถนัดเชิงวิชาการนะครับมีเรียงความย่อความแล้วก็มีอะไรครับภาษาอังกฤษนะ เดี๋ยวพี่จะมาชี้แจง ให้ฟังทั้งหมดนะครับว่าทั้ง4วิชาเนี่ยมีอะไรบ้างและควรจะเตรียมตัวอย่างไรนะครับ อันดับแรกเนี่ยเรามาดูที่ส่วนของ กฎหมาย ส่วนของกฎหมายเนี่ยมีทั้งหมด40คะแนน อาจจะมีปากกา มีอะไรจดไว้เลยนะครับมีทั้งหมด40คะแนน40คะแนนนะครับ แบ่งเป็น2ส่วนนะครับ40คะแนนเนี่ยแบ่งเป็น2ส่วนนะแบ่งเป็น2ส่วนส่วนแรกเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของการให้ ความรู้ทั่วไปนะส่วนของกฎหมายความรู้ทั่วไปนะครับมีทั้งหมด20ข้อ มีทั้งหมด20ข้อ นะครับทั้งหมด10คะแนน20ข้อ10คะแนน นะครับในส่วนของกฎหมายทั่วไปกฎหมายทั่วไปก็ส่วนใหญ่จะถามเป็นพวกความจำเป็นเน้นความจำเป็นส่วนมากนะครับอย่างเช่นว่า เด็กอายุเท่าไหร่กระทำความผิดไม่ต้องรับโทษอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรืออาจจะมี ให้วิเคราะห์บ้างอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเน้นเรื่องความจำมากกว่านะในส่วน10คะแนน ต่อมาส่วนที่2เนี่ยในส่วนของ การให้เหตุผล ส่วนการให้เหตุผลเนี่ยจะมีทั้งหมด30ข้อ30คะแนน30ข้อ30คะแนน ฉะนั้นเนี่ยกฎหมายส่วนนี้เนี่ยจะมีน้ำหนักมากที่สุดเลยก็คือว่า1ข้อต่อ1คะแนน นะครับเราผิด1ข้อเราเสียไป1คะแนนทันที แต่ส่วนกฎหมายส่วน กฎหมายส่วนความรู้ทั่วไป นะครับจะมี20ข้อ10คะแนนก็คือเท่ากับ2ข้อต่อ1คะแนนหรือข้อละ 0.5 นั่นเองนะครับ กฎหมายในส่วนของการให้เหตุผลเนี่ยจะเป็นส่วนที่ยากที่สุดแล้ว นะยากที่สุดแล้วนะครับ ยากตรงไหนยากตรงที่ว่า อันดับแรกเนี่ยเราต้องมีความรู้ นะอันดับแรกคือเราต้องมีความรู้ในส่วนของกฎหมาย นะครับกฎหมายเนี่ย ความยากมันไม่อยู่ที่ว่าเราจำได้จำไม่ได้ การที่เราจำได้เนี่ยเป็นแค่บันไดขั้นแรก นะครับการที่เราจำได้เป็นแค่บันไดขั้นแรกแต่ขั้นต่อไปคือการ ใช้และคิดวิเคราะห์ให้เป็น ส่วนนี้เนี่ยที่เด็กไทยส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ค่อยได้รับการฝึก นะครับมักจะเรียนแต่ทำไมครับเรียนให้จำอย่างเดียว นะครับแต่ทำไมคิดวิเคราะห์ไม่เป็น นะครับสังเกตได้จากข้อสอบแกด หรือข้อสอบแพทข้อสอบแพทนะครับที่จะเป็นไงให้คิดวิเคราะห์ใช่ไหมครับส่วนใหญ่ทำกันไม่ได้ ทำกันไม่ได้นะครับเพราะว่าเราฝึกให้แต่จำ เรียนเพื่อจำ แค่นั้นเองไม่จำข้อสอบก็จำเนื้อหา สังเกตไหมว่าส่วนใหญ่เนี่ยน้องๆจะบอกว่าพี่คะช่วยเก่งนู่นเก่งนี่หน่อยก็คือว่าเก่งว่าข้อสอบจะออกอะไร นะครับก็คือจำข้อสอบ แต่ทำไมครับแต่เราไม่เคยคิดที่จะจำส่วนของเนื้อหา เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้าเราไม่จำไม่เข้าใจในส่วนของเนื้อหาเนี่ยเราเจอโจทย์เนื้อหาเนี่ยเราเจอโจทย์ทำไมครับเจอโจทย์หลอก โจทย์พลิกนู่นพลิกนี่โจทย์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเป็นไงครับทำไม่ได้เลยนะแค่โจทย์พลิก พูดง่ายเราจำแค่ว่า1 บวก 2เท่ากับ3ถ้าสมมติว่าโจทย์เปลี่ยนเป็น2 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่ตอบไม่ได้ครับ พูดง่ายว่าตอบไม่ได้คือทำไมคือเรา คิดวิเคราะห์ไม่เป็น นะครับคือเราไม่เรียนรู้หลักและเอามาคิด แต่เราเรียนเพื่อจำข้อสอบ จำคำตอบไปตอบแค่นั้นเองนะครับตรงนี้ก็คือจะทำให้การตอบในส่วนของ การให้เหตุผลเนี่ยทำไม่ได้เท่าที่ควร นะครับ หลายคนบอกว่าเอ้ยข้อสอบกฎหมายง่ายชิวๆสบายๆบางทีเนี่ย เราเคยเป็นไหมครับเราเคยเป็นไหมแบบว่า มั่นใจว่าข้อนี้ตอบถูกแต่ปรากฏว่าผิด พี่คิดว่าน้องๆหลายคนเนี่ยเป็นแน่นอน นะครับน้องๆหลายคนที่เคยมีโอกาสไปแข่งตอบปัญหากฎหมาย นะแข่งขันตอบปัญหากฎหมายตามมหาลัยต่างๆนะครับผมเราอาจจะเคยโดนนะครับว่า เฮ้ยเรามั่นใจข้อนี้มั่นใจว่าทำได้แต่ปรากฏว่าทำไมครับผิดครับเจอโจทย์หลอก อันนี้ก็เหมือนกันครับว่าส่วนของกฎหมายการให้เหตุผลทั่วไปเนี่ย การให้เหตุผลเนี่ย โจทย์มักจะหลอก เรา นะครับแล้วเราก็ทำไมเชื่อตามที่โจทย์หลอกแล้วก็มั่นใจว่าเราถูกแต่จริงแล้วเป็นไงผิดครับ นะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกฎหมายเนี่ยมันมีทั้งหมด40คะแนน ส่วนใหญ่ที่เฉลี่ยได้แหละประมาณอยู่ที่ครึ่งๆกลางๆ20กว่าๆไม่เกิน30อันนี้คือเฉลี่ยทั้งหมดนะครับรวมกัน ฉะนั้นเนี่ยถามว่ามีใครทำกฎหมายได้เต็มไหมคำตอบว่า ไม่มียาก ยากครับมันก็มีผิดพลาดบ้าง นะครับ เดี๋ยวเรื่องการวางแผนนะครับว่าเราจะเน้นอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าเรามารู้เนื้อหากันก่อนนะครับฉะนั้นเนี่ยในส่วนของกฎหมาย เนี่ยนะครับจะมีทั้งกฎหมายแพ่งอาญา กฎหมายระหว่างประเทศปีที่แล้วก็ออกนะครับความรู้เกี่ยวกับกฎหมายอื่นๆกฎหมายปกครองรัฐธรรมนูญก็มีออกบ้างเป็นครั้งคราว ฉะนั้นเนี่ย การเรียนเพื่อจำอย่างเดียวเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับต้องคิดวิเคราะห์ให้เป็น นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคิดวิเคราะห์เป็นเนี่ยพูดง่ายว่าโจทย์มายังไงพลิกแพลงยังไงนะทำไมครับเราตอบได้ เพราะเรารู้แล้วว่าหลักของมันคืออะไรแต่เราไม่ได้จำคำตอบว่ามันคืออะไรแต่เราจำหลัก โอเคนะอันนี้ก็คือส่วนแรกนะส่วนของกฎหมาย ต่อมาอันที่สองก็คือส่วนของแซก SAT เนี่ยเป็นความถนัดเชิงวิชาการนะครับพูดง่ายเป็นคำถามที่เหมือนจะวัดเชาวปัญญาเรานะวัดเชาววัดกึ่นเรานั่นเองพูดง่ายๆนะครับ ข้อสอบส่วน SAT เนี่ยก็จะมีทั้งหมด3ส่วนด้วยกันคือส่วนความรู้กฎหมายส่วนของ คณิตศาสตร์คำนวณและก็ส่วนของภาษา นะครับ ถามว่า SAT เนี่ยต้องเป็นแบบเลข 100% ไหมไม่ใช่นะครับส่วนของ SAT เนี่ย จะแบ่งเป็น3ส่วนด้วยกันนะครับก็คืออย่างที่บอกว่ามีคณิต มีภาษาแล้วก็มีการให้เหตุผลนะครับแต่ละส่วนจะมีข้อสอบ ส่วนละ20ข้อ